ครับก็ ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอานะครับลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ เช้าวันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้ นำ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ มานำเสนอนะครับ เป็นมีดพกพานะครับ เป็นมีดพกพาขนาดใหญ่ นะครับ ความยาวรวมด้ำนะครับ ความยาวรวมด้ำอยู่ที่นะครับ ประมาณ สิบสาม นิ้วนะครับ นะครับ ยาวรวมด้ำประมาณ สิบสาม นิ้วกว่านิดหน่อยนะครับ นะครับ นี่นะครับความเก่าของไม้นะครับเรามาดูกันก่อนนะครับ ดูฝักมันมีดกันก่อนนะครับดูความย่นนะครับ ความยุบตัวของไม้ที่มันแห้งสนิทนะครับ อายุ ยุบต้นๆก็เก้าสิบกว่าปีนะครับ นี่นะครับ ไม้เก่าจะออก อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดำไม้ฝักไม้นะครับไม้พยุงนะครับ ดำไม้พยุงฝักไม้พยุงนะครับ ดูครับ ความเก่านะครับ ตรงนี้ ที่รัดมันขาดนะครับก็สงสัยเจ้าของเขา เอาออกไปนะครับก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ นะครับ สวยงามครับมีดเล่มนี้ดูครับคราบไคลความเก่านะครับ นะครับ ต้องมีนะครับ ฝุ่นเข้าไปยัดในร่องอย่างนี้นะครับ ความเก่าของไม้นะครับ เกิดจากธรรมชาติของเขาเองนะครับ นะครับ สวยงามครับดูครับยาวรวมด้ำ สิบสาม นิ้วนะครับ นี่นะครับ กันรัด ฝักมีดตัวนี้นะครับ เป็นเหล็ก อย่างดีนะครับ เป็นเหล็กหล่อดำนะครับ อย่างดีสนิมไม่กินนะครับ ดูครับ เก้าสิบกว่าปีนะครับ สนิมไม่มีเลยนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่ครับภายในก็นะครับ ดีนะครับภาย ในก็เป็นลายนาคสมพงษ์นะครับ นะครับนาคสมพงษ์หรือว่านาคเกี้ยวนะครับ ดูนะครับ เหล็กเก่านะครับจะต้องออกดำๆนวลๆอย่างนี้นะครับ เหล็กยุคเก่านะครับไม่ค่อยเป็นสนิมนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ มีดเหล็กแบบนี้นะครับ คนที่จะคิด นะครับ อยากได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับของดีๆนะครับของแท้ๆนะครับ ต้อง นำ อย่างนี้ไป นะครับไปศึกษาก่อนนะครับ นำอย่างนี้ไปศึกษาดูก่อนนะครับว่าเหล็กเก่าเป็นยังไงนะครับ ไม้เก่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ที่เป็น รอย อย่างนี้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับ เขาตีมีดขึ้นมาแล้วนะครับเขาก็มีกบ สายเหล็กนะครับ กบสายเหล็กปืดปืดแถมเสมอนะครับ เราค่อยมานะครับเราค่อยมาตอก นะครับ อักขระ คาถาหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ปิดท้ายด้วยตัวอุนะครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เหล็กอย่างดีนะครับ ผสมเหล็กน้ำพีด้วยนะครับ นี่ ออก นวลนวลดำๆอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นยัน พระปิตานะครับ นะครับ นี่นะครับดูครับลายนาคสมพงษ์นะครับ บางคนเห็นลายนะครับก็ รู้แล้วว่าช่างอะไรนะครับแต่ว่าคนใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ นะครับ ช่าง ตีมีดเล่มนี้นะครับ อยู่ในยุคต้นๆของช่างนะครับอยู่ในยุคต้นๆนะครับ นะครับ ท่านผู้นี้ก็คือช่างสอนนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ยุคต้นๆของช่างนะครับ นะครับ อย่างนี้เรารู้ชื่อช่างนะครับ แต่ถ้าเก่ากว่านี้นะครับ จะ เราจะไม่รู้นะครับว่าช่างตีมีดเล่มนี้ ครับ ชื่อช่างอะไรนะครับ แบบนี้รู้แล้วนะครับ นี่นะครับ ยันนะโมพุทธายะนะครับ เป็นยันคาถาหลวงพ่อนะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ ดูนะครับกันมีดนะครับโคนมีดแน่นๆนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ ดูครับ เหล็กนะครับ นะครับ เหล็กหล่อนะครับหนาๆนะครับ แน่นๆนะครับมีดเล่มนี้นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับดูครับเข้ากันมีดชิดๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ไม้ก้อน ไม้พยุงนะครับ ไม้มงคลนะครับพยุงไม่ให้ชีวิตตกต่ำนะครับ พยุงในให้ครอบครัวนั้นดีขึ้นนะครับ พยุงนะครับฟังชื่อไม้ก็เป็นมงคลนะครับ นี่นะครับ สวยครับ มีดเล่มนี้นะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ยาวรวมด้ามก็สิบสามนิ้วนะครับโดยประมาณนะครับ ครับสวยงามนะครับมีดเล่มนี้สมบูรณ์มากนะครับ ท่านที่ เข้ามาใหม่ๆนะครับ ขอแนะนำอย่างนี้นะครับมีดแบบนี้นะครับ ดูครับสวยครับ เอาไปศึกษากันก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเล่น พวกสลับซับซ้อนแม้เงินแม้ทองนะครับ ถ้ารุ่นแม้นั้นจะเป็นยุคกลางนะครับไปหาปลายนะครับ อันนั้นจะสลับซับซ้อนมากนะครับอย่างเงี้ยดูง่ายๆนะครับ ช่างชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ช่างตีมีด นะครับ ก็คือช่าง สอนนะครับ ตีมีดขึ้นมานะครับเอาส่งให้หลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ นะครับ สวยครับมีดเล่มนี้ชัดเจนมากนะครับ ตอกด้วยมือนะครับนี่นะครับ ลายตอกด้วยมือจะมีรอยเกินนะครับ รอยเกินอย่างนี้นะครับตอกด้วยมือนะครับ นะครับ นี่นะครับอักขระนะครับคาถาหลวงพ่อนะครับ ตอกบนใบมีดเพิ่มความเข้มขลังนะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับ ปกป้องคุ้มครองภัยนะครับ ใครมีติดบ้านติดรถนะครับ มีดหลวงพ่อนี้นะครับ ป้องกัน ภัยพวกผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำนะครับ อะไรพวกนี้นะครับจะได้ไม่เข้ามากล้ำกลายนะครับนี่ครับคาถาหลวงพ่อฝั่งนี้ก็ตอกไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับยาวมานี่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับคาถาหลวงพ่อตอกไว้นะครับ เพิ่มความเข้มขลังนะครับ ผู้ใดที่มีวิชาอาคมนะครับ ทำน้ำมนต์น้ำมันน้ำมนต์ขับไล่พวก คุณไสยมนต์ดำพวกผีปีศาจ วิญญาณร้ายนะครับ นี่นะครับทำน้ำมนต์ขับไล่ได้นะครับ นะครับ หมอน้ำมันหมอน้ำมนต์ครับ ท่านใดจะไปรักษาผู้ป่วยรักษาคนนะครับตกทุกข์ได้ยากนะครับ ปลดปล่อยให้เขาชีวิตดีขึ้นนะครับ นะครับบูชามีดหลวงพ่อเดิมไปทำพิธีนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ไปทำน้ำมนต์ทำน้ำมันนะครับ เชื่อมต่อกระดูกอะไรพวกนี้ได้นะครับ นะครับผมไปเห็นกับตามาแล้วนะครับเพราะว่าหมอท่านนั้นนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนี่แหละครับทำน้ำมันน้ำมนต์นะครับ นะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับ สวยงามครับ มีดพกพา ขนาดใหญ่นะครับสิบสามนิ้วนะครับ นะครับ สวยเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีนะครับ ดำงานะครับ ดำงาฝักไม้นะครับ อันนี้ก็ยาวรวมด้ำอยู่ที่เก้านิ้วนะครับ เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ นี่นะครับงาเก่านะครับจะออกช้ำๆอย่างนี้นะครับงา ถูกจับถูกใช้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูครับ นี่นะครับรอยลายเป็นข้าวหลามตัดอย่างนี้นะครับงาแท้นะครับ นะครับ สวยครับ กันรัดมีดตัวนี้นะครับจะเป็นทองเหลืองหล่อนะครับ ซึ่งมีความ คงทนนะครับ สนิมไม่กินนะครับ ทองเหลืองเก่าๆนะครับ มีด ยุค ต้นๆเหมือนกันนะครับ มีดเล่มนี้เสมาใบโพครึ่งใบนะครับ นะครับ นี่นะครับกันมีดนะครับดูครับ ข้างแห้งๆแน่นๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ในด้ามมีดนี้นะครับแต่ละเล่มนั้นนะครับ ประกอบไปด้วย ผง มวลสารเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของหลวงพ่อนะครับ ทำขึ้นมานะครับ เสมาใบโพนะครับครึ่งใบ สวยงามเลยนะครับเฉพาะใบนะครับ เฉพาะใบนี่ก็ห้านิ้วนะครับ นี่นะครับขาดนิดหน่อยนะครับ ก็ตีซะว่าห้านิ้วนะครับ ดูเหล็กนะครับ เหล็กยุคเก่านะครับจะออกนวลๆดำๆอย่างนี้นะครับ นะครับสนิมไม่กินนะครับเหล็กอย่างดีนะครับ เหล็กผสมน้ำพีนะครับ ตีนวด ให้เข้ากันด้วยช่างมีฝีมือนะครับ นี่นะครับ มีดยุคต้นๆนะครับมีด นะครับดูครับ รอยตอกด้วยมือจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นจักๆขึ้นๆอย่างนี้นะครับ ตอกด้วยมือนะครับ นี่นะครับตอกลายนะครับ สวยงามนะครับ นะครับดอกไม้นะครับ ดูครับเหล็กเก่านะครับ เหล็กอย่างนี้นะครับดูแลดีๆนะครับ อีกร้อยปีนะครับก็ไม่มีเป็นอะไรนะครับดูครับ ความแห้งนะครับของไม้ความแห้งของงานะครับ เหล็กแห้งเป็นยังไงนะครับ คนใหม่ๆนะครับควรจะเอาไปศึกษาดูนะครับ อย่าเพิ่งไปเล่นเคาะมีดรุ่นใหม่ๆนะครับ ให้เรามาเล่มเก่าๆอย่างนี้นะครับไปศึกษาดูก่อนนะครับ นี่นะครับลายเสมาใบโพครึ่งใบนะครับ นะครับ มีดรุ่นนี้นะครับ ตอนนั้นจะมีนะครับ ช่างตีมีดนะครับอยู่ในวัดนะครับมีโรงตีมีดนะครับ ช่างอยู่ในวัดนะครับทำขึ้นมานะครับ วันละสิบเล่มยี่สิบเล่มสามสิบเล่มนะครับ พอทำเสร็จนะครับ ก็เอาไปให้หลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ ช่วงนั้นนะครับ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามานะครับ มีดช่างทางนอกทำไม่ทันนะครับมีดในวัดก็ทำไม่ทันนะครับ นะครับ ตีกันทั้งวันนะครับ นี่ครับดูครับรอย นะครับในร่องเลือดอย่างนี้นะครับ รอยตอกโดยมือนะครับ นะครับ โดยสิ่วตัวหนาๆนะครับตอกโป๊กโป๊กเข้าไปนะครับ จะมีรอย เกินอย่างนี้นะครับ นะครับรอยแฉลบรอยเกินอย่างนี้นะครับตอกด้วยมือนะครับ ดูครับ สวยครับมีดเล่มนี้นะครับ ขนาดพอเหมาะพอดีนะครับ ผู้หญิงก็พก ได้นะครับใส่กระเป๋านะครับเพราะว่าไม่ใหญ่นะครับ ความยาวรวมด้ามอยู่ที่ เกือบเกือบเก้านิ้วนะครับตีถ้าเก้านิ้วนะครับ ดำงาฝักไม้นะครับ ราคาก็ยังพอเอื้อมถึงนะครับ ราคาก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าดำงา ฝักงานะครับ อันนั้นนะครับ คนที่จะมี บุญบารมีสูงนะครับมีเงินเยอะนะครับถึงจะ บูชาได้นะครับ คนชั้นอย่างเรานะครับ แค่นี้ก็พอนะครับพุทธคุณนั่นก็เหมือนกันนะครับ นะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ลายเสมาใบโพครึ่งใบนะครับ นะครับแล้วก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้ก็มิด มีดยุบต้นๆเหมือนกันนะครับ เก้าสิบกว่าปีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ซึ่งลาย แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าลาย น่องสิงนะครับ ยุค เก่านะครับยุคโบราณนะครับ มีดเล่มนี้เกือบเกือบร้อยปีนะครับดูครับ ลายดอกไม้กนกเถาวัลย์นะครับสวยงามนะครับ มีดเล่มนี้นะครับน่าจะทำพิธี นะครับเพราะว่าตรงนี้มีรอยสนิมนะครับกัดกร่อนไปนะครับ นะครับ ทำน้ำมนต์ทำพิธีนะครับก็เอาปลายมีดนี้นะครับ แกว่งแกว่งแกว่งในขันน้ำมนต์นะครับนี่นะครับ มาถึงนี่นะครับรอยสนิมขุมนะครับ ผ่านการทำน้ำมนต์มานะครับมีดยุบเก่าๆนะครับ อักขระหลวงพ่อนะครับตอกไว้นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ นะครับ สวยครับมีดเล่มนี้ดูครับ ลายน่องสิงนะครับ ยุคเก่าๆนะครับรุ่นโบราณนะครับ นี่นะครับมีด ยุคเก่าๆนั้นนะครับจะทำขึ้นมาแบบไม่ยากนะครับ เหล็กดำรอนะครับมาทำกันมีดอย่างนี้นะครับ เข้าข้างมีดก็แห้งๆอย่างนี้นะครับสนิทนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ ดูครับ ดำไม้ฝักไม้ นะครับเล่มนี้ดำไม้ฝักไม้นะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ ดำไม้ฝักไม้นะครับราคาจะต่ำกว่าดำงาฝักงานะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนก็โทรมาคุยกันนะครับ ท่านที่สนใจนะครับมีดยุบเก่าๆเหล็กเก่าๆอย่างนี้นะครับ เอาไปศึกษานะครับ เดินในด้านพุทธคุณนั้นนะครับก็เหมือนกันนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองปกป้องคุ้มครองภัยนะครับ ในด้าน พุทธคุณนั้นเหมือนกันนะครับ นะครับ ดูครับลาย ยุคเก่าๆเขาจะตอกอย่างนี้นะครับ ยังไม่เป็น ยังไม่มีเอกลักษณ์นะครับ แต่ถ้ามีดยุคกลางยุคปลายนั้นเขาจะมี รูปแบบเอกลักษณ์ ของเขาแล้วนะครับอันนั้นจะราคา เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยนะครับมีดชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ทำขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไปให้หลวงพ่อนะครับ ปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ ดูครับสันมีดนะครับสวยงามนะครับ สนิมแทบจะไม่มีเลยนะครับอายุเก้าสิบกว่าปีนี่นะครับ นี่นะครับ กันมีดนะครับเข้าแบบชิดๆนะครับ แน่นๆนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ ยาวรวมด้ำก็เก้านิ้วนะครับ เฉพาะใบนะครับ ก็อยู่ที่ห้านิ้วนะครับ ขนาดพอดีพอดีนะครับกระทัดรัดดีนะครับ ผู้หญิงนะครับก็ใส่กระเป๋า ไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ พายไปนะครับ นะครับความยาวนะครับรวมด้ำเก้านิ้วนะครับ สวยงามนะ นะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับ สามเล่มนี้นะครับนำเสนอนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมานะครับ ที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเท่านี้นะครับ ท่านที่เข้ามานะครับใหม่ๆก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปข้างหน้าท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบ เท่านี้นะครับสวัสดีครับ